ทำไมคนถึงมาออกรถที่ฟอร์ด เอกระยอง ที่นี่มีความพิเศษยังไง ไปดูกัน ภายในโชว์รูมกว้างขวางมาก มีการจัดแสดงรถให้ลูกค้าได้ลองสัมผัสกับตัวจริง ไม่ว่าจะเป็น EVEREST RAPTOR หรือว่า RANGER พี่ๆที่ปรึกษาการขายให้คำแนะนำดีมาก บอกเลยว่าลูกค้าที่มาที่นี่จะได้โปรโมชั่นที่ดีที่สุด ที่นี่มีโซนคาเฟ่คอยบริการลูกค้า มีทั้งเครื่องดื่ม กาแฟ และขนม โซนนี้เป็นจุดบริการหลังการขาย คอยให้บริการไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมตรวจเช็คระยะหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ลูกค้าที่เข้ารับบริการ เช่น งานซ่อม ที่นี่จะมีห้องรับรองลูกค้าคอยให้บริการ โดยจะมีขนม เครื่องดื่ม และคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่ทุกดีลเลอร์ที่จะมีศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถัง ไม่ต้องไปไกล รับจบในที่เดียว งานดี ซ่อมไว ไม่ต้องรอคิวนาน อาการไหนก็แก้จบได้ภายในครั้งเดียว ด้วยช่างมืออาชีพมากประสบการณ์ มั่นใจได้เลยว่าจะได้รับบริการที่ดีที่สุด การันตีด้วยรางวัลมากมาย พร้อมมอบประสบการณ์การครอบครองรถที่ดีที่สุดให้คุณ เป็นเจ้าของรถยนต์ฟอร์ดได้แล้ววันนี้ที่ฟอร์ด เอกระยอง ทุกสาขา